Feral ไหมไปจัดการในพวกซอมบี้
ฮะ ไหนอะ Feral อะ
วิกลจริตหน่อยดิ
อ่าอยู่ไหนอยู่ไหนอะ
ที่ mark ไปละ
อ่าอยู่ไหน
infestation มันเยอะจัดคนใน
อ่าตกลง ตกอ่าอ่าตกลงจะลง Feral หรือจะลงน้อยก่อนดิพี่
เอา feral ก่อน ง่ายๆ เดี๋ยวขับชนแม่งเลย
โอ้พวกหางแถวเหรอ่ะกูยังไม่เข้าไปแล้ว
เออ
พวกหางแถว
กันทั้งนั้นอ่ะ
เยเดอ เหลือจากเลื่อน มึงสร้างตัวให้ได้ก่อนตอนนี้ มึงสร้างตัวก่อน
เฮ้ย
เอ้า
อ้าว ไม่ไม่เป็นไรไม่ไม่ไม่ยิงอันนั้นก่อนนะพี่ Bloater อะ
ไหนโบเดอร์อยู่ไหน
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยน้องพุงป่องเนี่ยอ้าวไม่ใช่เอาผีอ้วนโอ้
โอ้โมตัวอีกแล้วน้องกูตายแล้ว
ไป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 
ไว้ ไว้แต่แล
ไว้แต่แล้ว
้ว
ตีซอมบี้ปะเนี่ย
ใช่ที่ซอมบี้
เอ้ายิงเลยเหรอ โอ้โหกูจะ stealth ซะหน่อยไม่ต้อง stealth แตกละ แสดงว่ากระสุนเยอะโคตรเลยเนี่ย
ยิงเลยยิงเลยยิงเลยแปดผมมีประมาณสามร้อยลูกอ่ะ
โหสุดยอดเลยครับ
ก็ไม่เท่าไหร่อะครับ
นี่กูเล่น นี่กูเริ่มเกมด้วยเวลหนึ่งมาพร้อมกับ เดอะแบกว่ะเวลสามร้อยเลยว่ะ
ผมมากับเทพทูครับ
มากับเทพทูอ่ะครับ
เออสไตร์
ไหมบอกว่าอย่าเรียกผมเทพทูเพราะผมรูดบัตรด้วย
สตาร์เบิร์สตีมหน่อยสิ
สตาร์เบิร์ดตีมแบบนี้ยังยังยังได้อีกไอ้เหี้ยแล้วก็กดบัตรกดกระสุนเพียบๆเลยปั๊บปั๊บปั๊บ
กดคลิป ตาไอ อ๋ออ๋ออ๋อพี่ใจเย็น
ขึ้นเลยไหม
นึงผมอ่าน skill ของผมก่อนไอ้ striking กด shift ซ้ายแล้วกดคลิกซ้ายพร้อมกันเพื่อ Grand Slam
วิ่งชนศัตรูป่ะ
แป๊บนึงนะ
ให้พี่เงียบๆหน่อยดิ
โอ้ย
ผมผมอ่านอยู่
อืมอืมอืมเหวี่ยงหน้าสั่นนะจังหวะเนี้ย
I gotta slow down.
ขวานดำกูยาวเจ็ดเมตรอ่ะโอ้ยโอ้ย กูบอกเลยเหวี่ยงกว่าจะถึงทีโอ้โห ซอมบี้นี่ไปชิดตัวแล้วอะ
นั่นขวานใช่ไหมไบรอัน
<laughs> ขวานของฉันเองเนี่ย
พี่จะไปไหนนะ
คุณนึกว่า คุณนึกว่าหอก
มันมีจัดการพวกไอ้ infestation
พี่ mark พี่ไม่ได้ mark ก่อนเนี่ย
พี่ ใช้เซนส์นะ
เอาผม mark ก็ได้
นี่ไง
ฮะไหนอ่ะอ๋อ
นี่ไม่ต้องถึงมือไหมหรอก ค่า influence เนี่ยมันเพิ่มละแล้ว
อืม ได้ยิงหัวบ้างไหมพี่
แล้วก็มีจักรไนตัวหนึ่งอ่ะเดียวๆเลย
ตรงไหนโอเคปะ
ไม่ไหวปะ
ไหวไหวไหวผมเตรียมผมเตรียมกระสุนปืนเอา
พี่ไม่ไหวปะเอ้า <laughs> เฮ้ยอย่ามาแตะมันตัวกู
เหี้ยอะไร
เอาไม่เหยียบผีอะพี่งั้นผีก็จะตามมา
เดี๋ยวรถมันพังกันดิเสียดายดิ
โอ้ยแล้วก็หาตรงนี้ก็ได
เย้คนรักรถ
้
<laughs> เดี๋ยว car lover ว่ะโทษที
อี
มันอยู่ตรงไหนวะ อุ้ยมันเดินไปข้างหน้าเรื่อยๆเลย มีไหม
อ้าวเอ้ยเรา อะไรนะผมยังตีผีอยู่พี่ไหนเนี่ย
พี่อยู่ในใจเสมอว่ะ
เฮ้ขอบคุณครับ
อย่าแผ่วอย่าแผ่ว
ไป
ลืมเอาเบลเลิดมาว่ะ
ไปเลยนะ บัลเลิด
Still looking more of them.
ไม่ผมเอามาแล้วผมเอาบัลเลิดมาสามลูกเนี่ยเกเนตอะ
อุ้ย อืม Can do it โอ้ยอุ้ยโทษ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 
ไม่เป็นไรฮะ
โอ้โหหนักกว่ากูอีก <laughs> เราสามารถเราสามารถส่งคนมาเฝ้าพวกเสบียงอาหารอะไรได้ดิ
แต่ตั้งเอามันได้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 แค่ตั้งเอาโพส
ได้แค่ตั้งกับมันมันบอกมันเอาคนมาย้ายมามาเฝ้าที่นี่ได้ไหมเหรอไหม
ได้
เรียกคนหนึ่งมาเฝ้าได้พี่เคยพี่ตอนแรกพี่
เฮ้ยมึง
อ๋อส่งคนได้ส่งคนได้แต่แต่ว่า
เออส่งคนมาอยู่มาเฝ้าพื้นที่อ่ะ
มันมีส่งคนกับตั้งเอาโพสได้
มาลุยไหมลุย เอายิงไม่โดนเลยเย็ดแหมม เฮ้ยโอ้โห โอ้ยเขามากับพวก โอ้ยสุดยอดเลยการต่อสู้ที่ดูเดือดดูเดือดดูเดือด ดูเดือดเลือดพล่านเลย อ๋อ เฮ้ยโอ้ยเอ้ยมันเล็งแต่กูไม่เล็งน้องกูเลย
ผมผมตีผีอยู่
ไม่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 ว้าย
ปั๊บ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 ไปยังไม่ใจเย็น
ว้าย มันยิงกูไม่ยังไม่แตะตัวกู โอ้ย พี่ยิงอยู่พี่ยิงอยู่ มาเล็งไม่แล้วไม่เล็งไม่แล้วไม่เล็งพี่แล้ว
I should reload.
โอ้โทษที
ตอนเล่นอยู่คนเดียวเงียบเงียบ
หนึ่งแม็กต่อหนึ่งตัวกูว่า
<laughs>
ซอมบี้ว่ะซอมบี้ว่ะ
อุ้ยเฮียโอ้โหติดเชื้อ
ติดเชื้อไม้มันเจ็บแล้วนะ
เออไม่เป็นไร
โอ้ยโอ้ยกูว่าเจ็บเหมือนกันโอ้ยโอ้ยโอ้ย อืม มันง่วงเลยตอนนี้วะ
โอ้ยเฮียอ่า
ไม่ไหวไหมเนี่ย ไม่ไหวกลับก่อน
ไหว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  ไม่ต้องห่วงผมไม่ต้องห่วงผม
นี่พี่ยิงให้อยู่พี่ cover ระยะไกล
ได้
พี่ cover ระยะไกลมากอ้าวยิบหายละ
ไม่ไอ้มันจะบอกว่าถ้าไม่ไหวรีบ drop อาวุธไปทิ้งไว้ให้ก่อน
<laughs> ดอกอาวุธแล้ววิ่งหนีไป
I should reload.
อ้าวหมดแล้วว่ะ อ้าวเลงกูละ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยอย่าเหยียบพื้นโอ้ยแม่งไม่ได้ไม่ได้โอ้โหอย่าเหยียบพื้นนะพี่
My last magazine.
ดูเดือดเลยดูเดือดเลยจังหวะนี้จังหวะนี้ดูเดือดเลยอันนี้ซ้ำได้เหรอ โอ้โห finisher ว่ะ สุดยอดโอ้โหอ้าวเดี๋ยวค้าง เฮ้ยสักพักลอยตัวกลางอากาศอีกแล้ว สุดยอดไหม
พี่มี first aid ไหมผมต้องการ first aid
พี่มีอยู่แล้วเพื่อนน้องชายกลับบ้านเลยไป
<laughs> อ้าวแสงบอกมี
<laughs> มีแต่ไม่อยู่ที่นี่ <laughs> มีแต่อยู่ที่ค่าย
<laughs>
เพราะว่าไอ้ตัวเก่าที่ผมเล่นเมื่อวันเมื่อวันที่ผมเล่นกับพี่อ่ะผมยังไม่หายเลยนะ
ไม่ไม่ไม่พาไปรักษา
นะผมละปล่อยไปแล้วก็ยังไม่หาย
ไม่มีบัตรทองเหรอ <laughs> เออไม่ได้เลยนะ
<laughs> หมอบอกเกินต้าน
เกินต้านค่ะ เชื้อเชื้อเชื้อ infestation วะ
ต้องหลบแล้วพี่
เอฮาร์ดไหวไหมเนี่ย
ไว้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  ต้องหลบก่อนนะแต่ต้อง
ระวังนะ ไม่ทันละ
โอ้ย โอ้ยเหี้ย
อุ้ยเต็มข้อ
โอ้โห ยังจะโดนอีกนะเนี่ย
สุดยอด นี่ infestation infestation โยเยโยเยเลยโยเยโอ้โห the great
เมื่อพี่
อ๋อพี่มีเป็นเบลเลอร์อะวะเอาเป็นเสือกมีเป็นแฟงเดี๋ยวอีกไม่มีเบลเลอร์
มีกี่ตัว
จัดการได้ไหมไปแล้วล่ะโอ้โหนี่มันแน่นอนเว้ยโอ้ สุดในรุ่น โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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  ดึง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  โอ้ย นี่ร้องนัก ร้องเก่งโคตร สุดยอด เก็บให้หมด ต้องบอกแล้วครับว่าหมดตี้จังหวะนี้ ห้าวโคตร เฮ้ยเจอกล่องแล้ว
อ๋อ
เอา
หมดแล้วเหรอ อ๋อเหลือสองตัวดิ
มันอยู่นอกแน่เลยปะ สุดในรุ่นจริงๆครับคนคนนี้
I guess this is as good as it gets in plague territory.
เรียบร้อย ดอกนี้เพื่อเตี่ย สะบัดสะบัด สะบัดแหลก แจกทอง
วอเออพี่วอเตอร์ปล่อยให้มันวิ่งตามเราเดี๋ยวมันสะดุดล้มเดี๋ยวมันท้องแตกตายพี่
อ๋อ
You think we can pick up the pace?
มันจะ มามันเลยมันเลยมารับของหน่อยไหม วิ่งมายังมาแล้ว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 
ไม่มาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วบึ้ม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  เชี่ยมันล่วงจริงเว้ย อืม รับเน้นๆไม่แบ่งค่ะเอ้ยเอ้ย พี่ลืมเอาไว้ได้มาปะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังขับได้อยู่
ไอ้กล่องซ่อมรถ
งั้นผีมาเรื่อยๆอ่ะ
จังหวะนี้ต้องเอาแล้วครับ
เฮ้ยเพลงฮาร์ดอ้าวฮาร์ดระเบิดเพลงฮาร์ดอ่ะ
แล้วประเด็นคือมันมีฝูงซอมบี้ไหม ใกล้ๆเลยอะ
ไหนอะอยู่ไหนอะ ไม่เราระเบิดรังเลยพี่ระเบิดรังเลย
บึ้มๆเลยเหรอ
เบิ่มเบิ่มเลย
เดี๋ยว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 
รังอยู่ไหนอะ
ไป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 
อ๋อรังอยู่นี่รังอยู่นี่
ไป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  ไปแล้วเหรอคว้างแล้วเหรอ
ระวังร้อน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 
ไปแล้ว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 บึ้ม โอ้ยชิบหายแล้ว
อ๋อเอาก่อนเอาก่อน
โอ้ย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 เยอะโคตรเยอะโคตรเยอะโคตรวิ่งหนีก่อนวิ่ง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 ก่อน
เฮ้ย ไหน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 
บึ้มโอ้ยร้อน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 แม่บอกแล้วอย่าเล่นกับไฟโอ้ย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 ไม่พี่วูบพี่วูบไม่พี่วูบไม่ช่วยด้วยไม่ช่วยด้วยโอ้ยโอ้ยกูโดนไฟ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  ปุ่ม เอ ปุ่มไหนเนี่ย ไม่ช่วยด้วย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  หายแล้ว
โอ้ยร้อนร้อนร้อนโอ้ย
อ้าเออบอกตาย
ตายเหรอ
อ้า
อันนี้ตายเหรอ
โอ้ยตัวเต็งกู ต้องเคลียร์พวกรอบๆกัน โอ้โหกูวิ่งเข้าไปชนเต็มๆเลยดีจริง ไม่โดน แตก
ได้ไหมพี่
สวยโคตร ไอ้ต้องเคลียร์ แล้วบัลเลิด ไฟแม่งแรงโคตรเลยมัน
เดี๋ยวนะ ไฟอะนะ
เออมันพี่ปลาแล้วมันวิ่งเสือกวิ่งเข้าหา
ไอ้ ไอ้ความที่ว่ามันหมดเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวขอไปเอาของตรง
เอาของตกก่อนพี่เอาของในศพก่อน
ไปล่างตัวเองก่อน
เพราะว่าถ้าเราถ้า
อยู่ไหนวะเนี่ย
เนี่ยถ้าถ้าเราถ้าเราไม่เคลียร์ผีมันก็มาเรื่อยๆพี่
ก็ต้องเคลียร์ซอมบี้ก่อนไง
แล้วถึงเคลียร์ไงมันก็มาเรื่อยๆพี่ถ้าเราไม่ระเบิดรังผีอะถ้าเพจคัสในตามไปที่เพจคัสมันยังมีอยู่
ไม่ก็เคลียร์ให้มันรอบๆก่อนเพราะไม่พี่เคลียร์รอบๆก่อนทุกครั้งนะเพราะฉะนั้นมันไม่ค่อยจะมานะ พี่เคลียร์รอบๆปุ๊บมันไม่ค่อยมาถ้า ถ้า ถ้าหาตัวละครตัวละครตัวเก่าไปไหนเนี่ย อย่าบอกนะของหายไปเลยอ่ะ
We got a special juggernaut here.
มีก็จะฮะมีจักรนัทด้วยเหรอแถวเนี้ย เฮ้ยแล้วของหายไปเลยเหรอวะอ๋อล่างอยู่นี่
รังพี่ระเบิดรังให้แล้ว
อ้าว อ้าวทำไมกูมาตุยข้างนอกเนี่ย ไม่นะ
Don't worry, my friend. I've got your back.
ไม่เป็นไรนะเพื่อน
No room for that.
ฉันเจ้าของนายกลับเอง
อ่ะ
เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด
อ่ะพี่ผมระเบิดรังพี่หาของได้เลยพี่
ขอบใจหลายๆ หมดกัน จะโชว์เท่ซะหน่อย อืม
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way.